ลูกลูกออกกัน
เอาลูกนี่ลูกนี่
นี่เอาตัวนี้ก็ได้
ไอ้ปลายังไงขึ้นดำไม่ในปลากระป๋องโซ่โซ่อยู่ไหน ว้าว
ล้างน้ำออก ลูกออกลูกออก ปั๊บ
สวัสดีครับผมไอเมที่ครับช่องผิงกระปอน Channel นะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับเดี๋ยวกลับบ้าน ไปหากินปูกินปลากันเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับ ไปเดินทางกัน บัดดีประเทศอุดร
ครับ มาได้สงกรานต์ครับพี่น้อง
โอ้ยตาย
ปลาเต็มอยู่ยังมองไม่เห็นอยู่
ฮับบอยฮับปลาปลาคอใหญ่ก่อน มัด มุน ไปแล้ว โอ้ยมุนตุ้ยละกล้องกูมาเนี่ย เดี๋ยวจะเฝ้าไปไปบ่ฮอดไปบ่ฮอดจะเฝ้าวางปลาคออยู่พี่ ปลาดุกหลายนะทำเนาะ ปลาดุก ปลากับพ่อได้กินอยู่ครับพ่อได้กินอยู่พ่อได้กินพ่อได้อยาก ไปล่ะนี่น้องอ้วนอยู่ไหนวะ ปลาจับปลาคออยู่มันจับมือเดียวว่าไรวะ
โอ้ยปากกระเงี้ยง
เออ
เอานี่ก็ได้วะ
ปลาตองปลาตอง
เอานี่ก็ได้วะ
สู้
โอ้
เอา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 
ลูกลูกลูกออกกัน
เอาลูกนี่ลูกนี่
นี่เอาตัวนี้ก็ได้
สวยๆกัน
ไม่ใช่ปลาอย่างนั้นนะขึ้นดาวไม่ในปลากระป๋องบ่บ่ได้
ปลาตะเพียน
โซ่โซ่อยู่ไหน ว้าว
ปลาคอมันแลหนีมาแล้ว แต่ในยุคขาไอ้เหรอ
จับบ่ได้ จับแล้วมันดิ้นกล้องตกน้ำ จับมือเดียวบ่ได้ เอาเอาให้เขาห้ำกู <laughs> ฟัน พอข้อเขาห้ำ มามา โอ๊บโอ๊บโอ๊บ ล้างน้ำล้างน้ำออกล้างน้ำออก
ว้าว
ไว้ สาห้องก็มีปลากัน
ผลงานครับผลงาน เฮ้ยโตด้วนนะครับผุนทนท้องมัน อืมล้างน้ำออก ลูกออกลูกออก ปั๊บ
<laughs> มังปอน ทำแม่ เล่นตมแล้ว เฮ้ยเล่นตม พอได้กินเยอะปีนี้พอได้กินเยอะ จ้าก็จับอะไรมือเดียว จับได้แต่ปลาน้อย <laughs> ปลาคอวัชดินปลาคอฮบ แม่มือกับมือขางพ่อถนัดดีกว่าไหน
ปอนวู้ปากมันบอกไงแล้วปอน
ปลายังปลาซ็อกเกอร์
ซักเกอร์
ปลาจิ๊บปลาหายตัวไหนปลาเนี่ยนี่
มีตัวเดียวกินปลาน้อยเมื่อ
ห้องเขาจะแตกยัง
งูบ่
ไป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  ไป
คอตัวนี้คอ เอาตีนเคียร์มาเบิ้งเกี่ยวตีนคีบซิดให้เบิ้งโจ้ เออ นี่นะโจ้จับทางไว้ จับทางไว้โจ้ จับทางไว้ โจ้
โก้โพด บินเลยแล้ว
จับทางไว้เอาจับทางไว้เบิ้ง
เอาโยน
ปุ๊บ
เอาใช่เหรอ
มาขุด เอาละเอาไว้ให้ปลาส้นเนี่ย โว้ยเป็นปุ๋ยคักเท่านี้เนี่ยเอาขึ้นทั้งข้าง
ไปไปไปหาอาบน้ำฮะเบิดละป่านนี้แล้ว
เบิดปล่อยไว้นี่ละ
ไปหาอาบน้ำฮะอาบน้ำขี้ตม
เอาหัวกะโหลกมันปลาค่อใหญ่อยู่นี่เอาปลาค่อใหญ่มันอยู่ในหัวกะโหลกนี่
เหยียบนี่จักเหยียบยังเหยียบเหยียบหัวป่าเหยียบหัวตีนเจ้าของ ไป นี่ขึ้นไปสูงตายแม่มแท้ว่าขึ้นยอดไม้พุ่น
ยาพิงเดียวบอกยกกันตาดุม
เอาเอาว่ามันยกแล้วว่ามันไม่พิงยกแล้วว่ามันเหรอ
บัว บอกยกอยู่ตะบนยก
จักตัว สามตัว หาหน้ามาห้าแล้วหาหน้ามาห้า
จนหมดตัวว่า
เหยียบเนี่ยมันดินแน่นๆนี่ก็ตั้งที่มันป่าได้ไม่ยังขี้ขี้ตมมีบ่ครับ
ไปหลายโพดเอาบ่เบิดปล่อยน้ำใส่
ไป ไว้น้ำใส่เหวานหนุน ไปไปไปหาน้ำฮะ โอ้ โอ้ ปวดขา
แต่หนักตุ่มกับพวกเฮียงติ
เออ ตั้งมาเฮ็ดกล้องจุบขี้ตมเลยเนาะ
ปลานี่ก้างหลายเลยเด้อนี่
แต่ว่ามันแซ่บเนื้อมันเนื้ออ่อน
แต่ว่ามันมัน
เออ
ปลาไหน
ปลาตะเพียนไง มันไข่ อ้าไข่โอ้ยไงเลย
ปลาไข่ก็ตัวนี้
น้ำลาย <laughs> น้ำลายลูกปลาใส่
บ้านเนี่ยสุกคนใดตอนนี้
สุบต้องกินรส
หวานแล้ว
จะส่งปลาให้กิน
วัน
ฮ้อนฮ้อนฮะ
สู้กันไหม
ขาหมดฟังไว้เมิดแล้วเธอเบิ่งไม่สิขึ้น
กินน้ำวะ
กินยัง
ส่งมานี่
แกไหมแกไหม
เอา
แกไหม
ใส่ดองเลย
ไอ้ยืนขาจะทาน
ยัง
ไ
ก่ไก่ ไก่ลูกขวด
ยายกล้าเจ้าออกบ่ กูตากินอยู่ในนี่ก็ได้นี่กูมันฟูอยู่
อะไรวะ
ใส่กัน
อ้วนมึงมาขาย
ว่านเขาดิมาโจงเสียงนากูเนาะ
เอาไปจงใส่
เอาบอกเอ๋มันประมาณต้นไม้ขึ้นวัดขึ้นขึ้นขึ้นคูสารแปนเออเติดแล้วกูว่า มันเป็นอย่างมันคือมาตาบกันนี่วะ แต่ได้มีรถแม่โคกหรือลืมพ่อกูโง่มัน
ขายลงไปยังสิ
มึงเข้าลูก แล้วบอลยังเข้าไป
จะโคกทุ่มตีนึงแล้วแล้ว
เข้าไง มึงเข้าไปก่อน
ฮัลโหลเฮ็ดยัง
ให้ให้กับเบ้าข้าว เฮ้ยจะเบ้าข้าวกินก้อย
ใครก็ ใครก็บอกอีหยังก็กินนั่น โอ้ย
ปลาดิบ
ไก่ดิบปลาดิบปลาดิบนี่
แบบศิลปินลายไทย
บ้า
ห้ามนอกเรื่องแบบยังไง
ไม่ได้กินอีหลีอมแล้วมันขายออก
ไม่ยัง
เลี้ยงแมวกินขนมได้เอง
โอ้ยตบมือเขามีไปตบ
ตัวที่ปีนะ
อาบน้ำล้างขี้ตม อาบน้ำล้างขี้ตมแต่ก็มีแต่ขี้ตมพวกเขา
น้ำก็น้ำขี้ตม
ล้างขี้ตม ฮะ ถ่วมหัวปตีน
เลิกตัวลงมาตัว เลิกบ่เลิกเดี๋ยวก็รู้
หนึ่งสองสาม ปึ๊บ บ่เห็นแล้ว
น้ำ
น้ำดำเนาะ
ตุ่มดำปึ๊ด
ไปขึ้นเมื่อบ้านข้อปลา ข้อปลาข้อใหญ่ เท่านี้แหละครับบ๊ายบาย